สวัสดีค่ะ วันนี้ Follow Joy ลูกสาวชาวนา พามาเที่ยวชมชาวนา ที่นี่ปลูกข้าวโพดเยอะมาก เป็นทุ่งกว้างเยอะมากเลย ลมก็แรง เห็นไหมคะกำลังจะออกลูกออกฝักเล็กๆ เยอะ เขาจะปลูกไว้ให้สัตว์กินแล้วก็เอาไปทำพวกป๊อปคอร์นไปทำพวกอาหารเช้าซีเรียลอะไรพวกเนี้ย อาหารสัตว์ส่วนใหญ่ข้าวโพดบางต้นมันก็จะมีหนึ่งฝักสองฝัก เนี่ยประมาณนี้แหละ ฝักสองฝัก ใครที่ไม่เคยเห็นต้นข้าวโพดก็จะรู้ ข้างในมันก็จะเป็นสีเหลืองสีขาวมีหลายสีอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเล็ก ๆนะคะ เนี่ย มันจะมีเป็นทุ่งกว้างเลยทางโน้น อันนี้ห่างจากบ้านชยามาประมาณ 3-4 กิโลเมตรค่ะ เยอะ โอ้ต้นสูงน่าจะ3-4 เมตรได้กับลูกม้าเห็นไหมคะเนี่ย
แม่ม้า
อันนั้นคิดว่าเป็นพ่อเขา สวยจัง หวงลูกด้วยนะเนี่ย น่าจะสัก5-6 เดือนยังกินนมแม่อยู่นะเนี่ย เห็นไหมจะมากินนมแม่ละ <laughs> น่ารักจัง ว่ายังไงคะ สวยจัง มีตา มีขนตาด้วย เป็นแม่ที่ตัวโตมาก จับได้ไหม ขอจับหน่อย แต่ว่าตรงนี้มันเมื่อกี้โดนไฟดูด <laughs> เขาทำสายมันเป็น 12 วัตต์เนี่ย พอโดนว่ามันช็อกเลย <laughs> สัญญาจะไปจับเขา <laughs> หวานหางเลยขอจับหน่อยสิคะนี่พามาชมกังหันลมค่ะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นร้านอาหาร ขายขนมปัง ขายพวกเค้ก พวกพายแอปเปิลอะไรพวกนี้ เดี๋ยวพาไปดูข้างใน คนมานั่งดื่มกาแฟเยอะมาก เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในค่ะ
ขนมเขาก็อร่อยด้วย
ข้างนอกก็จะมีเก้าอี้ มีโต๊ะให้ลูกค้านั่ง ดื่มกาแฟ ดื่มชาอะไรเงี้ย แล้วก็กินขนมเขา ขนมซื้อกลับไปกินที่บ้านก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในค่ะ เดี๋ยวมาดูเลยว่าเขาขายอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพามาดูพายแอปเปิลเขานี่ใหญ่มากนะคะเนี่ย วันนี้ซื้อสี่จ่ายเงิน3 อัน เห็นไหมคะ อันใหญ่
ก็จะ
อบพายแอปเปิลค่ะ ข้างในสองเขาบอกว่าตอนแรก 200 องศาเซลเซียส ทีนี้มันก็จะค่อยลดอุณหภูมิลงเหลือ 177เหมือนกับมันจะไม่ไหม้ มันจะสีสวยๆ อันใหญ่มาก ใหญ่ที่สุดในเมืองที่ชัญญาอยู่ น่ากินเชียวไปดูพนักงานเขาทำขนมปังเป็นพวกเจ้าของเป็น คนงาน ทำขนมปัง นี่ชัญญาก็ซื้อจะเอากลับไปกินที่บ้าน4ชิ้นค่ะ เอาไปฝากคุณย่าชิ้นหนึ่งของเรา3ชิ้น อันนี้จะใหญ่กว่าที่เอาขายในซูเปอร์นะคะซูเปอร์มันจะเล็ก อันนี้ครึ่งหนึ่งเลยแหละใหญ่กว่า double เลย ตกชิ้นละ ทั้งหมดมัน6 ยูโร ขนมปังด้วยค่ะอร่อยมากเลย อันนี้คือภายในกังหันลม ด้านในก็จะทำเป็นร้านอาหาร พวกเค้กอะไรก็มีจะทำชากาแฟไปเสิร์ฟลูกค้า เห็นไหมคะ อันนี้เป็นเค้กของลูกเชอรี่ค่ะ สดๆเลยค่ะผลไม้สด อันนี้เป็นบราวนี่ อันนี้เป็น เขาเรียกโอส ที่เมืองที่เขาอยู่เนี่ยมันจะเป็นช็อกโกแลตค่ะ ทำเป็นลูกบอลลูกกลม มีหลายอย่างขายจะหมดแล้วเนี่ยทำขนมปังใหม่ๆเลยค่ะ มีพวก muesli มีครัวซอง มีลูกบอล หลายอย่างให้เลือกเลยว่าจะกินแบบไหน ขายทุกอย่างที่คนชอบกินพามาชมเขาขายอะไรบ้าง อันนี้จะเป็น ถั่วต่างๆ เป็นเหมือนคุกกี้อะแหละแต่ว่ามัน อร่อยนะเนี่ยมี หลายอย่าง คิดว่ามีอะไร cashew nut มีทุกถั่ว ถั่วที่ดีๆ ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ขายนี่ด้วยค่ะ โอ้ น่ากินมาก ชิ้นใหญ่เลย อัวโซโมเลมบักเกอร์อันนี้เขาเรียกไอรกุ๊ก <laughs> ทำจากไข่ค่ะ นุ่มนะคะเนี่ย กินกับชากาแฟ น่ากินมาก อันนี้เป็นโต๊ะนั่งกินอาหาร กินชากาแฟพวกเค้กอะไรด้านในก็มี ด้านนอกก็มีค่ะ อันนี้คือบริเวณด้านในของ กังหันลมนะคะ เขาจะดัดแปลงให้เป็นร้านอาหาร อันนี้เป็นด้านนอกค่ะ ทางนู้นจะเป็นถนน แถวนี้ก็จะมีที่นั่งให้ลูกค้าด้วยค่ะ เราก็จะเดินไปแถวนี้ มันจะมีถนนใหญ่แล้วก็จะมีบริเวณที่นั่งให้ลูกค้า ด้านหลังก็จะเป็นต้นข้าวโพด ปลูกให้อยู่กับธรรมชาติ อันนี้เป็นน้ำผึ้งแท้ค่ะ ออกมาจากสเปนเมืองมายอร์กา กับแยม เห็นไหมคะมีหลายอย่าง ที่ใครจะซื้อกินกับขนมปังอะค่ะ อันนี้คือแป้งทำขนมปังอะไรพวกนี้ค่ะ เขาขายด้วยให้ลูกค้าไปทำเหมือนใครอยากทำพายแอปเปิลอย่างเงี้ยเขาก็มีแอปเปิลเห็นไหม appeltaart make ทำเป็นเค้ก แล้วก็ทำเป็นแพนเค้กก็มีค่ะ มีทุกอย่างให้เลือกเห็นไหมคะถุงละอันนี้ 2.5 กิโล อันนี้ 470 กรัมค่ะ
มีให้เลือกเยอะมาก
ว่าจะเอาอะไรทำเองได้ นี่ค่ะขนมปังที่เขาทำไว้ขายให้ลูกค้า กินที่นี่เอากลับไปที่บ้านได้ โอ้มีให้เลือกเยอะมาก เยอะเหมือนที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเลยค่ะ แต่ว่าที่นี่มัน จะอร่อยกว่า ราคาก็จะแพงกว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนิดหน่อยค่ะ ก็ได้ซื้ออยู่อย่างหนึ่งเป็น พายแอปเปิล ที่นี่เรียก Apfelflaum Yummy อาหารใน กังหันลมค่ะ อันนี้พายแอปเปิล อันใหญ่ อันนี้คือด้านหน้าของกังหันลมค่ะ เขาจะมีไร่ข้าวโพดขาย ไร่ข้าวโพดเยอะมาก ทางโน้นมีม้ามี คือทางนี้เป็นของชาวนาหมดเลยค่ะ ก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ร้านอาหารข้างหลังก็มีม้าคนสวย ตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวผู้ <laughs> ผู้ชายหล่อจัง เจ้าชาย ม้าของเจ้าชาย อันนั้นสงสัยเป็นตัวเมีย ตัวเมีย เห็นไหมคะเนี่ยเขาจะมีขนรอบๆคอ หางก็ยาวด้วย ยาวทั้งสองตัวเลย เมื่อกี้ ที่ชัญญาตะโกนเพราะว่ามือไปโดนไอ้เนี่ยเชือกเขาเนี่ยมันมีไฟฟ้ามันช็อกขึ้นมาหัวใจเลย <laughs> เลยร้องเสียงดังเลย ตกใจหมดโอ้ โอ้เจ็บมาก อันนี้เป็นโบสถ์เล็กที่สุดในหมู่บ้านนี้ค่ะ ที่เราขับรถผ่านมาดู ไม่มีบาทหลวงไม่มีอะไรนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในเนี่ยไม่สูงเลย ขนาดว่าชนะตัวไม่โตมากเห็นไหมจะมีเก้าอี้เนี่ยที่นั่ง ใครจะมาอธิษฐานอวยพรให้ใครที่ไม่สบาย หรือใครที่มีความเศร้าอะไรเงี้ยเราก็มา จุดเทียนตรงนี้ค่ะ จ่ายตังค์ทำบุญ เหมือนไปวัดนั่นแหละเห็นไหมจะมีเทียนหอมเทียนอะไร อันนี้เป็นเทียนที่คนมาจุด เห็นไหมคะ มีขนาดใหญ่ อันนี้เขาขาย5 ยูโร และอันเล็กเนี่ย2.50 ยูโร ถ้าแบบนี้50 เซน ส่วนมากเขาจะทำเวลาที่คนในครอบครัวเสียชีวิตหรือคนป่วยอยู่โรงพยาบาลเงี้ย เราก็มาอวยพรมาขอพรให้เขาหายป่วยเร็วๆเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ จะมีรูปของพระแม่มารีกับลูกเขา แล้วก็มีรูปของเยซูพระเยซูอยู่ทางโน้น ครอบครัวพระเยซู โบสถ์อันนี้เล็กๆเนี่ย213 ปีกันเนี่ย สร้างขึ้นเมื่อปี 1807 ตอนนี้ก็ 2020 มันก็ 213 ปีเล่มละ 50 เซนค่ะ ถ้าเราจะจุด ถ้าอันใหญ่ก็เหมือนที่บอกนะคะ สำหรับชาวคริสต์ที่เขานับถือพระเยซูเขาก็จะมาขอพรตรงนี้ค่ะ เป็นโบสถ์ที่เล็กที่สุดตั้งแต่ ชัญญาเคยเจอมาค่ะเนี่ย เข้าไปดูแล้วก็ มีอะไรที่น่าสนใจมาก หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบเหมือนกันนะคะ อันนี้ปืนใหญ่ของเยอรมันค่ะ ที่เขามา อยู่ในฮอลแลนด์ ตอนที่ฮอลแลนด์ชนะฮอลแลนด์ก็เอายึดมาตั้งไว้ตรงนี้เป็นที่ระลึกค่ะ ตรงนี้หมุนให้มันขึ้นลงได้เหมือนที่จะให้ลูกปืนใหญ่ ออกไป อันนี้ไปทางซ้ายทางขวาค่ะ อันนี้คือทหารเยอรมันเขาจะมายืนเนี่ยตุ้ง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 ยิงแบบเนี้ย ใจร้ายมาก เพราะว่าโดนฮิตเลอร์สั่ง เขาก็ต้องทำตามหน้าที่ คนฮอลแลนด์ก็ตกเป็นทาสช่วงนั้นน่ะ เป็นเมืองขึ้นของเขา ยังไงถ้าชอบให้กดไลค์ follow จอยด้วยนะคะ หวังว่าเราจะได้พบกันใหม่ทริปหน้าค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย